ท่านเอาเงินในถุงย่ามราวๆเกือบ น่าจะมา 7-8 หมื่นได้เกือบแสนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะพบกับผมนะครับ แอดมินเพ็ชร ท่าแร่นะครับ ก็ช่องทางตามเพจ Facebook นะฮะแอดมินเพ็ชร ท่าแร่นะครับ ส่วนช่องทาง YouTube นะครับเป็นเพ็ชร ท่าแร่ ชาแนล ครับ ก็วันนี้เป็น EP แรกนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเกจินะครับหนึ่งรูปที่ผมศรัทธาอยู่นะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อรวยปริสุทโธนะครับ หลายๆท่านนะฮะเคยได้ยินแต่หลวงพ่อคูณปริสุทโธ หลวงพ่อรวยปสาธิโก เราเขียนผิดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เป็นพระคนละรูปกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพระเกจิหลวงพ่อรวยปริสุทโธจริงๆ ท่านอยู่ที่วัดส้มปล่อยน้อย ตำบลสำโรงอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ก็หลวงพ่อก็ มีชีวิตอยู่นะครับผมก็อยู่ที่วัดจริงๆนะครับ ไม่ใช่หลวงพ่อคูณ ผมอ่านฉายาผิดหรืออะไรก็ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวลองติดตามคลิปนี้ดูครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวประวัติคร่าวๆ แล้วก็ เผยแพร่บารมีหลวงพ่อรวยไปทีละนิดนะครับ ผมไม่เกี่ยวกับวัตถุมงคลเนาะ ส่วนใหญ่ผมจะเป็นเสียงผมก็จะมีเกี่ยวกับพวกวัตถุมงคลเป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่นหลายๆท่านอาจเคยได้ยินเสียงที่ผมพูดนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้แอดมินมีวัตถุมงคลมาแนะนำให้เพื่อนๆได้บูชากันนะครับ อันนั้นก็คือเสียงที่เขาจ้างผมไปอัดเสียงนะครับผม <laughs> อันนี้ก็คือ เพจที่ผมทำส่วนตัวของผมเองนะฮะ ก็เป็นหลวงพ่อรวยปริสุทโธนะครับผม ผมก็จะมีประวัติโดยย่อนะฮะของหลวงพ่อรวยนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม หลวงพ่อรวยนะครับปริสุทโธนะครับ ผมเดิมชื่อสำรวยกองแก้วนะครับ ผมบิดาก็ชื่อนายอ้ำกองแก้วมารดาชื่อถ้ำกองแก้วนะครับ ผมท่านเกิดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะฮะพ.ศ. 2493 นะครับผม หลวงพ่อรวยนะครับ ท่านบวชตั้งแต่อายุ 16 นะฮะก็คือบวชเนรเนาะ จนท่านอายุ 20 ปีนะฮะท่านก็อุปสมบทนะครับเป็นพระภิกษุสงฆ์นะฮะโดยมีพระเทพวรมุนีนะฮะหลวงปู่เสน ปัญญาวทิโรนะฮะเป็น ตอนนั้นท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นพระอุปัชฌาย์ให้นะครับ ก็บรรพชาเป็นพระภิกษุสงฆ์นะฮะตอนนั้นที่ วัดส้มปล่อยน้อยเลยนะครับผมศึกษาตำราจากพระอาจารย์หลายเกจินะฮะหลายสำนักนะฮะผม หลายสำนักนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่เครื่องนะฮะที่อยู่ศรีสะเกษนะครับผม ก็มีวิชาบ้างนะเป็นพระที่ปฏิบัติดีนะปฏิบัติชอบนะครับเป็นพระที่ผู้คนให้ความนับถือนะครับผม ก็ท่านได้เรียนวิชาอาคมต่างๆนะฮะแล้วก็เดินธุดงค์ไปตามป่าช้านะฮะท่านชอบความเงียบสงบนะฮะแถวภาคกลางนะฮะส่วนใหญ่ที่แถวสระบุรีเอ่ย นะฮะลพบุรีอย่างเงี้ยครับผมก็เดินไปโคราชนะฮะแก้ ไสยเวทมนต์ดำให้ชาวบ้านต่างๆนะครับผม ตอนปีพ.ศ. 2533นะฮะโหปีเกิดผมเลยท่านได้เลื่อนยศสมณศักดิ์เป็นชั้นตรีนะครับผม อีก10ปีต่อมาก็2544ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นชั้นโท ส่วน อีกปีหนึ่งเมื่อพ.ศ. 2550นะครับก็ได้เลื่อนยศสมณศักดิ์เป็นชั้นเอกนะครับผมนี่ครับก็ตามรูปเลยครับเมื่อ5 ธันวาคมปี 2550นะครับของหลวงพ่อรวยปริสุทโธนะครับ และแล้วท่านก็เป็น พระครูเป็นเจ้าคณะ ตำบลนะครับผม ก็ อำเภอตำบลสำโรงนะอำเภออุทุมพรพิสัยนะฮะจนถึงทุกวันนี้นะฮะท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับชื่อเต็มของท่านก็คือพระครูสุนทรสุทธิธรรมนะวัดส้มปล่อยน้อยเฉลี่ยอายุของท่านก็คือ73ปีครับผม53พรรษานะฮะณปัจจุบันนี้นะครับผม หลวงพ่อรวยเป็นพระสมถะเรียบง่ายนะฮะเป็นคนโบราณนะฮะก็ ฉันหมากครับฉันหมากสูบ บุหรี่บ้างก็ท่านเป็นคนที่ชอบฉันหมากนะเคี้ยวหมากตลอดนะครับผม นี่ก็คือผมเคยไปที่วัดนะครับก็ลองสอบถามนะฮะ หลวงพ่อรวยนะฮะชาวบ้านเขาจะเรียกหลวงตารวยนะครับเพื่อนๆแต่ก็เห็นป้ายตรงนี้นะฮะก็เลยถามหลวงพ่อ ผมเรียกหลวงพ่อเนาะหลวงพ่อป้ายอะไรเหรอท่านก็บอกว่า อ๋อ ตอนปี65นั่นก็คือเป็น ท่านจะทำบุญนะฮะ อุทิศส่วนกุศลให้ อดีตบุรพาจารย์ก็คือครูบาอาจารย์นะฮะ ที่บวชท่านนะ อย่างเช่น รูปที่1ก็เป็นพระเทพวรมุนีนะฮะหลวงปู่แสนที่เป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ท่านนะฮะ ตอนนั้นที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดนะฮะมีพระ หลวงพ่อวิบูลย์หลวงพ่อมานิตหลวงปู่เครื่องอย่างเงี้ยฮะหลวงปู่เครื่องก็โด่งดังอดีตเจ้าอาวาส วัดสักกำแพงใหญ่ที่อยู่อุทุมพรพิสัยนะฮะหลวงปู่นุหลวงปู่ถาวรหลวงปู่เดช หลวงปู่ปานนะฮะมีครูบาอาจารย์หลวงพ่อรวยเยอะแยะมากมายทั้งที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะในอุทุมพรพิสัยเลยแล้วก็อยู่ที่สระบุรีตอนที่ท่านไปจำพรรษาอยู่ตรงนู้นนะฮะแล้วก็แถวทางโซนภาคกลางซะส่วนใหญ่นะครับผม ท่านไปธุดงค์มาครับ หลายๆจังหวัดนะครับ เพื่อนๆก็ลองติดตามนะฮะอันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆนะครับผมก็ที่วัดนะฮะที่วัดส้มปล่อยน้อยเนี่ยจะมีพระสิมโบราณนะฮะ พระสิมโบราณนะก็คือ จะ คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณนะฮะ ก็เป็น ขนาดเล็กประมาณ3เมตรนะฮะ มีลักษณะเป็นแบบโปร่งนะฮะมีผนังฝา2ด้านนะครับผมอันนี้คือที่วัดนะฮะเขาเรียกสิมโบราณเขาเรียกว่า อุโบสถ ขนาดเล็ก ในสมัยก่อนที่เขาใช้นะฮะ ก็อายุหลายร้อยปีนะครับที่อยู่ที่วัดนะฮะน่าจะสมัยรัชกาลที่3นะฮะก็ลองสอบถามข้อมูล กรม ศิลปากรอะไรกรมศูนย์ทางวัฒนธรรมนะครับจะมีข้อมูลอยู่นะครับ กว้าง3เมตรลึก4เมตรข้างในก็จะมีพระพุทธรูปนะฮะ อายุมากกว่า100ปีนะครับอยู่ด้านในนะครับก็คือเข้าไปบำรุ ทำนุบำรุงไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นของหลวงนะครับ เป็นของหลวงนะฮะ ก็ให้พวกทางกรมศิลปากรนะฮะ มาบูรณะนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นฐานชุกนะฮะตรงข้ามกับ ระฆังทรงจีนนะฮะวัดนี้ก็คือ มีมานานแล้วนะฮะหลายร้อยปีนะฮะเห็นว่าพระพุทธรูปนี้เขาบอกว่าอายุเก่ามาก อายุประมาณพระพุทธรูปเนี่ยที่อยู่ด้านในนะ พระสิมเนี่ยอายุเกือบตอนสมัยร.3 เลย100กว่าปี100ปีครับ100ปีบวกนะครับ ไม่ค่อยสบายนะครับช่วงนี้ <laughs> ก็ฟังเสียงเลยนะครับอาจจะมี <laughs> ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่อันนี้ก็คือโบสถ์เก่าอยู่ที่วัดนะฮะผมพระสิมโบราณนะฮะอยู่ที่วัดส้มปล่อยน้อยอุทุมพรพิสัยนะครับศรีสะเกษนะครับ อันนี้ก็คือ หลวงพ่อรวยนะครับท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีนะฮะปฏิบัติดีมากนะครับผมก็คือได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบเป็นแบบคนดีวิถีชาวพุทธนะฮะตอนปี62นะฮะ ก็เป็นเจ้าอาวาสเป็น พระที่ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสังคมนะครับผม อันนี้คือพระเกจิอีกรูปหนึ่งที่ปฏิบัติดีมากนะครับผม ที่ ช่วยเหลือประโยชน์ แก่สังคม แล้วก็พระพุทธศาสนา ตอนนั้นท่านได้รับตอนปี62นะฮะก็ช่วงปี65นะฮะมี น้ำท่วมนะครับที่อุทุมพรนะฮะอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะฮะท่านก็เอาข้าวสารที่ท่านมีนะครับที่คนไปบริจาคที่วัดนะครับเยอะแยะมากมายฮะเพราะว่าชาวบ้านนะฮะต่างหนีน้ำนะฮะ ไม่มีที่อยู่อาศัยก็คือต้องขึ้นมาอยู่บนถนนนะฮะ หลวงพ่อรวยท่านก็เมตตามากครับก็เอา ข้าวสารเอ่ยอะไรเอ่ยเห็นได้ว่าที่ผมเคยถามนะแล้วก็ฟังจากปากชาวบ้านมาครับ ท่านเอาเงินที่อยู่ในถุงย่าม ซื้อข้าวสาร ข้าวสารมันไม่พอเนาะคนมันเยอะเนาะน้ำท่วมนะข้าวสารแทบไม่พอครับ เอาไปซื้อข้าวสารข้าวเหนียวแล้วก็มาแจกชาวบ้านนะครับเป็นพระที่ โอ้โห เป็นที่ศรัทธามากฮะเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านในละแวกนั้นมากครับท่านเป็นพระที่เมตตาสูงนะฮะ ครับผมชาวบ้านที่ไปมานะ น้ำท่วมอะไรก็มากราบไหว้หลวงพ่อรวยปริสุทโธนะครับผมเมื่อปี65เพิ่งปีก่อนนะน้ำท่วมล่าสุดนี่แหละครับที่ผ่านมา มีอีกเรื่องนึงนะฮะที่ยังไม่มีใครรู้นะแต่นี้ก็ออกข่าวท้องถิ่นเหมือนกันนะช่วงโควิดเช่นกันนะฮะตอนน้ำท่วมเอ่ยโควิดเอ่ยนะฮะหลวงพ่อรวยก็ได้ช่วยบริจาคพวก อุปกรณ์ทางการแพทย์พวกแมสนะฮะ พวกแมสหน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัยชุด PE อะไรอย่างเงี้ยที่มีราคาสูงและมันหายากในช่วงนั้นน่ะอาหารเอ่ยทิชชู่เอ่ยนะ มอบให้ศูนย์พักคอย ที่ อยู่ คนที่ติดเชื้อครับเขาเรียกต้องไปอยู่ที่ศูนย์พักคอยเนาะหลวงพ่อรวยท่านก็มอบ พวกนี่แหละครับ ทิชชู่อาหารการกินหน้ากากอนามัยให้นะครับภาพนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ โอเคครับเพิ่งเห็นครับ ก็มีคนครับข่าวท้องถิ่นก็เล่าว่านะเจ้าอาวาสวัด ส้มปล่อยน้อยนะได้มอบหน้ากากนะฮะ ข้าวกล่อง200กล่องเงี้ยท่าน แมส300กล่องอะไรเงี้ยข้าวสารอาหารแห้งเอ้ย น้ำดื่ม50แพ็คนะให้คนที่ติดเชื้อโควิดนะฮะ นี่ก็เป็นความเมตตาของ พระครูสุนทรสุทธิธรรมหรือหลวงพ่อรวยปริสุทโธอีกอย่างหนึ่งฮะเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านมากนะครับผมก็ วันมีงานกระทงงานกฐินเนี่ยชาวบ้านก็ มากันเป็นร้อยอะครับในละแวกนั้นทั้งตัวอำเภอนะฮะ คือหลวงพ่อรวยนะครับในจังหวัดก็ยังไม่มีคนรู้จักท่านมากนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นคนในละแวกนั้นนะฮะ อย่างเช่นในอำเภอตำบลสำโรงอย่างเงี้ยอุทุมพรพิสัยอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมาประมาณนี้ครับคนที่ รู้ ว่าท่านชื่อ ว่าท่านยังเมตตาอะไรขนาดนี้ฮะ ชื่อท่านน่ะเป็นมงคลนะบางคนก็ไม่รู้นะอย่างเช่นสมัยก่อนก็จะมีเนี่ยหลวงปู่สวง หลวงปู่เกี้ยงอย่างเงี้ยฮะที่อยู่ศรีสะเกษนะฮะหลวงปู่หมุนอย่างเงี้ยฮะหลวงพ่อทองอย่างเงี้ยที่อยู่ศรีสะเกษนะ มีพระเกจิชื่อดีชื่อเป็นมงคลมากมายนะ ตรงนี้ก็ถ้ามีโอกาสไปนะแวะไปกราบหลวงพ่อรวยนะ หลวงพ่อรวยปริสุทโธนะครับ ชื่อดีนะครับหลวงพ่อรวย ปริสุทโธชื่อเป็นมงคล มากๆนะครับผมนี่ชาวบ้านก็ไปอย่างเงี้ยครับทำบุญทอดผ้าป่าทอดกฐินอะไรอย่างเงี้ยครับมีผู้ใหญ่บ้าน มีเป็นพระเกจิที่น่าเลื่อมใสและศรัทธาแล้วชาวบ้านศรัทธากราบได้อย่างสนิทใจนะครับเยอะแยะมากมาย เนี่ยใครๆก็อยากได้วัตถุมงคลเนาะก็มีหลายรุ่นก็เพื่อนๆก็ไปดูเอานะครับ ก็เผยแพร่บารมีหลวงปู่ไปอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่ชาวบ้านนะพระที่อยู่ในวัดในละแวกนั้นก็ศรัทธา หลวงพ่อรวยเช่นกันนะครับผม ก็มาทำบุญ เหมือนกันนะฮะ มาทำบุญวันเกิดหลวงพ่อหลวงพ่อก็ใส่บาตรนะฮะหลวงพ่อก็ ใส่บาตรวันเกิดตัวเองเนี่ยผมก็ ไปด้วยนะครับวันนั้นก็โอ้โหพระเยอะแยะมากมายนะที่ ศรัทธาหลวงพ่อรวยนะครับ แล้วก็นี่ฮะอันนี้ของตอนน่าจะ รูปนี้น่าจะตอนปี64นะครับผม รูปก่อนนี้ปี6ปีเดี๋ยวนะกลับสไลด์ก่อน รูปก่อนเนี่ยนะครับรูปก่อนนี้ ปีล่าสุดนี่แหละครับปี66นะ นี่รูปนี้ปี66นะ ไปเองฮะภาพก็เลยคมชัดปีก่อนนู้นไม่ได้ไปครับภาพก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ยนี่คือปีก่อนนู้นนะครับ ก็หลวงพ่อรวยท่านก็เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านนะครับผม ก็ยืนมีขี่ช้างฮะก็ให้ คนเหยียบหลังเอ๊ะไม่ใช่คนมานอนให้ท่านเหยียบหลังด้วยนะครับผมก็ไปดูว่า ให้พระเกจิส่วนใหญ่ที่เป็นนะฮะจะเป็นพระใหม่ครับ ที่บวชใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆมาให้เหยียบหลัง ประมาณนี้ให้เป็นสะพานบุญให้เพื่อนๆนะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็เลยไปดูว่าประเพณีที่เขา ให้พระเหยียบหลังเนี่ยก็เป็นประเพณีของ ชาวมอญส่วนใหญ่เป็นทางภาคเหนือนะช่วงสงกรานต์นะฮะชาวมอญนะเขาจะ มาเป็นคติความเชื่อของเขานะว่าการนอนทอดกายเนี่ยมีตั้งแต่สมัย พระพุทธเจ้าแล้วครับก็ได้มี เขาเรียกว่าอะไรนะ สุเมธดาบสท่านสุเมธดาบส มานอน ทอดกายให้พระพุทธเจ้าเหยียบเพราะว่าข้างหน้า เป็นโคลนเป็นตมครับไม่อยากให้พระพุทธเจ้าเปื้อนอะไรประมาณนี้ครับพระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายว่า พระสุเมธดาบสท่านเนี่ยในอนาคตจะได้แบบตรัสรู้แล้วมาเป็นพระพุทธเจ้า สืบทอดศาสนาต่อไปอะไรประมาณนี้ครับเป็นความเชื่อของ คนสมัยก่อนว่าถ้าเกิดให้พระเกจิท่านเหยียบหลังก็ จะหาย โรคหรือ ปลอดภัยอะไรประมาณนี้ครับส่วนชาวมอญบางทีก็เอาเส้นผมให้พระเหยียบเลยนะบางทีก็ ประมาณนั้นนะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่น คนจีนก็มีนะนอนหน้าโบสถ์ คนจีนก็จะให้ พระท่านเหยียบหลัง ลงจากโบสถ์เมื่อลงจากโบสถ์แล้วให้เหยียบหลังเดิน เพื่อว่าเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองว่าจะให้หายโรคปลอดภัยอะไรประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆครับผม ก็ถ้าใครนะครับอยากไปที่ วัดส้มปล่อยน้อยนะครับเข้าไปทำบุญได้เลยนะครับหลวงพ่อรวยน่าจะอยู่วัดนะท่านก็เดินอยู่แถวนั้นเข้าไปถ้าได้ยินเสียงเพลงนะฮะท่านก็จะ นั่นแหละหลวงพ่อรวยน่าจะอยู่ครับจากนั้นก็ลองเดินหาดูครับวัดอยู่ที่แยกบ้านส้มปล่อยน้อยนะครับทางถ้ามาจากศรีสะเกษนะก็มาทางนี้ได้ครับ เลี้ยวเข้าทางนี้ก็ถึงวัดแล้วครับอันนี้คือแยกส้มปล่อยน้อยครับผม ทางนี้นะครับทางนี้น่าจะไป ราศีสไลครับผม นี่ถ้ามาทางนี้ก็อุทุมพรครับ ถ้ามาทางนี้จะเป็นอุทุมพรนะฮะ วัดอยู่ตรงนี้ครับผม ก่อนถึงแยกครับก็มีทางซอยเล็กๆเลี้ยวขวาเข้าเลี้ยวขวามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบแล้วก็จะเห็นวัดอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากเข้ามานะครับผม ครับผม ก็หลวงพ่อรวยนะครับเป็นพระที่เกจิที่ สมถะเรียบง่ายครับกราบได้สนิทใจเลยครับ ท่านบวชตั้งแต่เป็นเณรนะฮะเป็นพระภิกษุ แล้วก็ถึงปัจจุบันพรรษาเต็ม53พรรษา ยังแล้วก็ที่สำคัญนะท่านยังไม่มี ครอบครัวครับผมเป็นอะไรที่เป็นใสสะอาดมาก เป็นพระที่ไม่แตะต้องสีกาอะไรอย่างนี้ครับไม่มีความโลภละทิ้งทางความใคร่อะไรอย่างเงี้ยได้ มาจนถึง53พรรษาแสดงว่าท่านมีความตั้งใจมากนะ น่าศรัทธามากครับหลวงพ่อรวยดีทั้งชื่อ นะดีทั้งชื่อ ดีนอกดีในเลยครับเลยก็ว่าได้ครับผม ทั้งช่วยเหลือคน ช่วยเหลือคนช่วยเหลือชาวบ้าน ก็ใครเดือดร้อนท่านก็ช่วยหมดนะครับผม เป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูปนะฮะหลวงพ่อรวยปริสุทโธนะฮะวัดส้มปล่อยน้อยอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับหนึ่งเกจิ ภาคอีสานนะฮะที่น่าศรัทธา อีกรูปหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็เล่าประวัติแล้วก็เผยแพร่บารมีหลวงพ่อรวยปริสุทโธให้ท่านที่ยังไม่รู้จักนะฮะใน ฟังเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะฮะหากใครที่อยากไปกราบหลวงพ่อรวยปริสุทโธไปได้ที่วัดส้มป่อยน้อย อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษได้เลยนะครับผมก็แผนที่อย่างตามที่ผมบอกแหละครับ วัดท่านอยู่ มาจาก ระหว่างทางไปราศีหรือมาทางอุทุมพรอะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองเข้าไปดูครับเพื่อนๆหลวงพ่อรวยท่านก็ มีเมตตาสูงครับชื่อก็เป็นมงคลครับวัตถุมงคลก็มีครับเดี๋ยวไปที่วัดได้เลยครับสนใจ มีหลายรุ่นก็ลองหาดูนะครับ ครั้งหนึ่งนะฮะในประเทศไทยเนี่ยมีหลวงพ่อรวยที่ โด่งดังนะฮะหลวงพ่อรวย วัด หลวงพ่อรวยที่อยู่อยุธยานะครับ หลวงพ่อรวยปราสาททิโกนะครับหลวงพ่อรวยวัดมาตาพุทธก็โด่งดังอ่ะวันนี้ก็มาเผยแพร่บารมีหลวงพ่อรวยปริสุทโธนะวัดส้มป่อยน้อยนะครับผม ก็ใครที่ชอบหลวงพ่อรวยเกจิไหนนะครับผมก็กราบเข้าไปกราบได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ขอจบ การ เผยแพร่บารมีหลวงพ่อรวยเกจิที่ผมศรัทธาเนาะหลวงพ่อรวยภาคอีสานนะฮะชาวบ้านเรียกหลวงตารวยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง เพ็ชร ท่าแร่ ชาแนล ทาง YouTube หรือแฟนเพจนะฮะแอดมินเพ็ชร ท่าแร่ ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ฟัง คลิปผมเป็น EP แรกจนจบนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ